สวัสดีค่ะทุกคนพบกับผิงจากช่อง Couple Travel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ผิงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และผิงจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะพะงันและ Samui ค่ะ ตอนนี้ผิงก็อยู่ที่สนามบินสุราษฎร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็อัปเดตนะคะ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้ในเครื่องบินก็ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็ถอดแมสแล้วนะคะ แล้วก็บนเครื่องบินก็มีการบริการอาหารเครื่องดื่มสำหรับคนที่ จองมาแล้วนะคะ ก็ สำหรับเราก็ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ให้ใส่แมสต่อไปได้ค่ะ แต่ตอนนี้เราไปหา ขึ้น รถเข้าเมืองกัน อันนี้รถพันทิพย์หรือเปล่าคะ เข้าเมือง ค่ะ ไปลงหน้า โรงพยาบาลสุราษฎร์ค่ะ
โรงพยาบาลสุราษฎร์คันที่สองขึ้นเลย
คันที่สองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คนขึ้นรถมา เต็มแล้วค่ะเกือบเต็มแล้ว แต่ว่าอันนี้สังเกตดูว่าข้างบนเขาไม่มีที่เก็บของนะมันออกแนวจะว่ารถตู้ก็ใหญ่กว่ารถตู้อ่ะมันเป็นมินิบัส ดังนั้นคนที่มีของเยอะๆอ่ะก็จะลำบากหน่อยเนาะแบบเหมือนชาวต่างชาติที่เขามีกระเป๋าใบใหญ่ๆอะค่ะ มันก็จะต้อง นะแบบวางขวางทางนิดหนึ่งนะคะ ส่วนเราก็ เราเอามาแค่นี้นะคะ รถคันนี้นะคะ มีแต่ สาวสาวฝรั่งเต็มเลย เนียนไหมคะเนี่ยกลมกลืนไหม
What's your story?
นี่ก็นั่งรถบัสนะคะ จากสนามบินมาลงที่นี่ค่ะ หน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เพราะว่าที่พักคืนแรกของผิงนะคะ คืนนี้ผิงนอนที่ ในเมืองสุราษฎร์ก่อนหนึ่งคืนนะคะ ปากซอยก็ของกินเยอะดีค่ะ ตั้งแต่เช้ามาก็ มีแต่แกงตูนนะคะ ที่ตกถึงท้องตอนนี้บ่าย 2ละ เดี๋ยวหาอะไรกินแถวข้างหน้านี้แต่ว่าขอไปเช็คอินโรงแรมให้มัน รู้เรื่องก่อนแล้วกัน นี่ค่ะ ก็มาถึงที่พักของคืนแรกของเราแล้วนะคะ ยังมันนี่โฮสเทลค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ พูด ไม่ได้นะ ที่อื่นมีคนอยู่แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวผิงจะรีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมแบบนี้ เข้ามาข้างในก็จะเป็น ห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีโซนที่เป็นซิงค์ล้างหน้านี่ค่ะ เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วย แล้วก็มีห้องอาบน้ำอีก2ห้องนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะมีห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ มีสบู่แชมพูให้นะคะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาอาบน้ำที่นี่กัน <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าค่ะ หิวมาก วันนี้นะคะ มีเวลาตอนนี้บ่ายสองครึ่งกะว่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถไปหาอะไรกินแถวนี้เนาะ แต่ว่าดูแล้วไม่คุ้มอะค่ะ ตอนนี้มันบ่ายสองละ เขาไม่มีราคาครึ่งวันเนาะ มันก็จะเป็นราคาเต็มวันนะคะ 250 ก็เดี๋ยวโบกตุกๆไป ตลาดศาลเจ้าตอน4 โมง ละกันค่ะ ตามที่เขาแนะนำ ตอนนี้ก็มาหาอะไรกินรองท้องก่อน ขอบคุณค่ะ อาหารมื้อแรกที่สุราษฎร์ค่ะ มาถึงใต้ก็ต้องกินอาหารใต้นะคะ ผิงเลือกนี่ ใบเหลียงผัดไข่กับอันนี้เขาเมื่อกี้เขาพูดอะฟังไม่ทัน แต่มันคือผัดอะไรไม่รู้แล้วใส่หอยแครงนะคะ อร่อยมาก อันนี้แค่รองท้องนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ตลาดศาลเจ้า ไม่รู้จะลองหมาไปหรือเปล่า ตอนนี้ก็ 4:30แล้วค่ะ เดี๋ยวผิงเดินออกไป หารถ สองแถว ที่นี่เขาเรียกว่าตุกตุกนะคะ หารถตุกตุกไปที่ ตลาดศาลเจ้าค่ะ ที่นั่นจะเป็นตลาดเหมือนตลาดค่ำนะคะ ตลาดเย็นแล้วก็มันจะมีอาหารขายของกินขายเยอะ ต้องเดินไปหาตุกตุกก่อน เฮ้ยมา <laughs> เห็นตุกตุกสีฟ้าอยู่ตรงนั้นคันหนึ่งค่ะ ไปตลาดศาลเจ้าค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ โอเค <laughs> นี่
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection.
ถึงแล้วค่ะ นี่ ตอนนี้เราก็มาลงรถ ตุกๆนะคะ ที่ตลาดศาลเจ้าอะค่ะ
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers.
เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินที่มันหากินยากที่บ้านเราค่ะ
We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. It's something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you.
เมื่อกี้ก็กินข้าวรองท้องหนาไปหน่อยค่ะ ยังอิ่มอยู่เลย
Nighttime, you and I, we come alive. We come alive. We come alive. What's your weakness? What's
ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ จะบอกว่าหาอะไรกินที่มันไม่ค่อยมีที่บ้านเราอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะของที่ขายก็คล้ายๆกันนะคะ คืออย่างอาหารทะเลอย่างเงี้ยมันก็มีทุกที่อะเนาะก็เลยหาเอาที่เป็นอาหารเขาเรียกว่าเป็น ประจำ ท้องถิ่นแล้วกันค่ะของสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่ไป search มาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงตัวนี้ค่ะ โล่งต้งนะคะ ก็ดูแล้วมันก็จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ที่ ใส่ แบบมีเป็นประเภทลูกชิ้นปลาแล้วก็มีหมู นะคะ มีเต้าหู้ ก็มีหมูอะไรตรงนี้อีก
ย้ำว่าระเบิดที่เขามีในมือเนี่ยของจริง
น่าจะต้องปรุงนิดหน่อยค่ะ ชิมตอนที่ยังไม่ได้ปรุง
ลักษณะคือเห็นไหมฮะพอตัวประกันหลุดออกมาปุ๊บจะขว้างแล้วอะเงื้อมือแล้วเนี่ยจะขว้างแล้ว ตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจยิงสกัดเข้าที่บริเวณแขนใช่ไหมฮะไม่ตายนะฮะแต่คือมันเป็นวินาทีที่ตำรวจก็ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างถ้าช้าไปอีกนิดเดียวเนี่ยแล้วมันขว้างระเบิดออกจากมือได้สำเร็จเนี่ย
เห็นน้ำใสๆอย่างนี้มีความนัวอยู่มากๆเลยค่ะ
ความเสียหายจะเกิดขึ้น
อร่อยอ่ะ
ทางด้านของเจ้าของร้านซ่อมรถหรือว่าสามีของตัวประกันนี่แหละ
กินแบบไม่ปรุงได้เลยค่ะ
มันจะหวานนิดนึงนะคะลืมบอกเพราะว่าใส่น้ำตาลเคี่ยว
อ๋อ ก็คือต้องไม่ต้องปรุงก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่เลยแต่ว่าถ้าชอบบางคนอ่ะหลายคนชอบรสชาติอย่างนี้อยู่แล้วแต่จริงๆก็ควรถ้าปรุงปกติก็คือใส่น้ำส้มพริกแค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะก็จะพอดีถ้าบางคนไม่ชอบหวานมาก
อ๋อ อ๋อ ที่แรกชิมแล้วแบบว่าคิดว่าจะไม่ปรุงแล้วนะ
โอเคแล้ว
โอเคค่ะ อร่อยดี ขอบคุณค่ะ เจอโล่งโต้งเข้าไปถ้วยหนึ่งนะคะ ตอนนี้อิ่มเลยค่ะ ว่าจะกินอะไรจุกๆจิกๆน่าจะไม่ได้กินหรอก <laughs> อิ่ม ตอนนี้พิงก็เดินออกมาจากตลาดศาลเจ้าแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือจบที่ลงโต้งหนึ่งถ้วยจริงๆ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ อิ่ม <laughs> มันวางแผนเวลาการกินผิดไปหน่อยนะคะ จาก ตลาดศาลเจ้านะคะ พิงเดินออกมาดูจากแผนที่แล้วใช้เวลาประมาณ 13 นาที หรือว่าเดินประมาณ 1 กิโลค่ะ จะเดินไปที่ศาลหลักเมือง ของสุราษฎร์นะคะ เราจะไปแวะไหว้ศาลหลักเมืองสักหน่อยค่ะ แล้วก็ ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วก็คงจะเข้าที่พักไปเลย วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรมากนะคะ เพราะว่า ก็เป็นการมา นอนที่สุราษฎร์ในเมืองสุราษฎร์1คืนนะคะ เพื่อที่จะ รอเรือไปที่เกาะพะงันพรุ่งนี้เช้าค่ะ จริงๆแล้วการเดินทางมา Samui Phangan อะไรเงี้ยถ้าเป็นคนที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะมีตัวเลือกเยอะหน่อยเนาะก็คือมีสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ ที่ไปลง Samui ได้เลยเนาะ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาต่อไอ เรือแบบผิงนะคะ แต่เรามาจากเชียงใหม่เนาะไฟล์บินตรงอ่ะมันก็จะมีแค่มาลงสุราษฎร์เนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้ต้องวางแผนแบบนี้นะคะ ก็คือมันลงในเมืองสุราษฎร์ก่อน1คืน นอนที่นี่1คืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าผิงถึงจะไป นั่งเรือไปที่ Phangan ค่ะ ก็จริงๆสามารถไป Phangan วันนี้ได้เลยนะ แต่มันจะถึง2 ทุ่มที่พักที่ Phangan น่ะ เนื่องจากมันใกล้ฟูลมูนปาร์ตี้นะคะ ก็จะแพงกว่าในตัวเมืองอยู่ละนะคะ ผิงมานอนที่ยังมันนี่โฮสเทล ในราคา 224 บาทนะคะ คืนนี้ถ้าผิงไปนอนที่ Phangan เนี่ย ผิงจะต้องเสียอย่างน้อย 600 บาท นี่ก็เป็นทริคประหยัดเล็กๆน้อยๆของผิงนะคะ เดินมาอีกหน่อยนะคะ ผิง เหลียวเข้ามามองในซอยก็เห็นเรือเขียวๆเนี่ย ลำเนี้ยคือเห็นตั้งแต่ตรง ปากซอยเลยนะ ก็เลยเดินมาดูสักหน่อยว่าตรงเปิดแผนที่ดูว่าตรงนี้มันคือแม่น้ำอะไรนะคะก็มันคือแม่น้ำตาปีนี่เองนะคะ แม่น้ำตาปีนี่ก็คือเป็นน่าจะเหมือน แม่น้ำปิงบ้านเราเลยอะบ้านเราไอ้เราบ้านผิงอะเชียงใหม่อะ <laughs> เลยมาเดินดูสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิต ของคนสุราษฎร์ <coughs> ตรงนี้ อันนี้คือท่าเรือเขาเขียนว่าเกาะเต่า ใช่เรือนอนที่ว่าละมั้งเนี่ย โทษนะคะ อันนี้ใช่เรือนอนไหมอ่ะ
เรือนอนไปเกาะเต่าครับ
อ๋อ มาขึ้นตรงนี้เหรอคะ
ซื้อตั๋วทางที่ตรงหลังคานั่นเลยครับผม
อ๋อ อันนี้
จะไปเกาะเต่าฮะ
อ๋อ เรามาถามดู เคยเห็นในที่เขารีวิวในพวก YouTube อะไรเงี้ยว่ามันเป็นเรือนอนก็คือออกประมาณ
3 ทุ่มและ 4 ทุ่มแล้วแต่วัน
3 ทุ่ม ก็ไปถึงที่นั่นเช้า
ประมาณ5 โมงถึง 6 โมงเช้า
อ๋อ อันนี้คือแม่น้ำตาปีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากค่ะ <chuckles> ท่าเรือนอนเกาะเต่าคือตรงนี้เลยนี่เองนะคะ เราเดินมาเจอโดยบังเอิญอันนี้ก็คือหนึ่งใน เขาเรียกอะไรวิธีการที่เราจะประหยัดนะคะในการเดินทางไป เกาะเต่าหรือว่า Phangan อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาจะมี ท่าเรืออย่างเงี้ยค่ะคือเรือนอนนะ นี่สามารถซื้อตั๋วได้ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นท่าเรือนอนไปเกาะเต่าอ๋ออันนี้คือเกาะเต่าโดยเฉพาะเลย จะออกประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะแล้วก็ ไปถึงที่ปลายทางก็คือเกาะเต่าเนี่ยตอนเช้าๆ ถ้าใครนะคะที่มาไฟตอนเย็นๆแล้วก็แบบอยากจะข้ามไปที่เกาะเต่าโดยที่ไม่อยากจะเสียค่าที่พัก1คืนนะคะ ก็ซื้อตั๋วเรือนอนแบบเนี้ย ข้ามไปที่เกาะเต่าได้เลยเนาะก็คือเรานอนไปเลยไม่ต้องเสียค่าโรงแรมละอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการประหยัดวิธีหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวพิงลองไปถามดู600 บาท600 บาท นี่ไงอันนี้เรือนี่เรือเกาะพะงัน ตรงนี้เป็นเรือเกาะพะงันท่าเรือตรงนี้นะคะเรือนอนเหมือนกัน ใครมารอเรือกลางคืนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินเลยค่ะเห็นไหม ตรงนี้ก็คือร้านอาหารโต้รุ่งนะคะ เลือกเดินเลี้ยวมาทางนี้ก็ได้อะไรไปอีกนะคะเนี่ยดีละดีละ ชอบสะพานตรงนี้มากเลยอ่ะ อ๋อ ดูคลาสสิก เดินเพลินๆนะคะเลียบแม่น้ำตาปีมาตอนนี้เราก็เดินมาถึง นี่ศาลหลักเมืองแล้วค่ะ
สำหรับ EP หน้าสายปาร์ตี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะเราจะพาไปเที่ยวหนึ่งในปาร์ตี้ที่มันที่เด็ดที่สุดในโลก ฟูลมูนปาร์ตี้ที่เกาะพะงันนั่นเองค่ะ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งกด Subscribe อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP หน้าของเราค่ะ แล้วเจอกันค่ะ